ไล่แล้วนะไป
สวัสดีนะครับผม รอบที่ <laughs> เท่าไหร่ไม่รู้นะครับสำหรับวันนี้หวัดดีบ่อยเหลือเกิน
เอาวาล์วไปใส่ไอ้นั่นก่อน
เอาตัวแรงมา test อีกแล้วนะครับพี่สันก็ยกปั๊มมานิดนึงนะครับ ยกปั๊ม
ถ้ารอบนี้ไม่ดีทำไงอ่ะ
ฮะ
ถ้ารอบนี้ไม่ดีอ่ะ
ถ้ารอบนี้ไม่มีหรือว่ามี
ทำไม่ดีอ่ะยกขายของเก่า
โอ้ถ้าไม่ดีก็ <laughs> แยกชิ้นส่วนนะครับ มากับช่างหนูก็ใส่แคมเรือนะครับผม แคมเรือนะแรงแน่นอนนะครับแคมไททานิก <laughs> ไม่รู้ว่าจะวิ่งออกหรือเปล่านะครับ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ติดไม่ติด ฮะติดแล้ว ดับดับ วันนี้เสียงโหดนะครับ เมื่อวานนี้มีรอบตัดวันนี้ไม่ตัดเลยนะ ดูทางนี้บ้าง โอ้ โอ้วันนี้ช่างหนูมาเต็มระบบนะครับ โอ้ ต่างคนก็ต่างแรงนะวันนี้ น่าจะมีมันกว่าเมื่อวานนะครับ เบาๆนะ โอเคลงได้เรียบร้อย ใช้สายพานจระเข้ลูกโลกนะครับนี่ สายแค่2เส้นก็เหลือๆนะครับ ช่างหนูก็ใช้สายพานจระเข้ลูกโลกเหมือนกันนะ โอ้เสียงน่ากลัวมาก
เสียงจะเป็นยังไงกันลูก
<laughs> ขอดูตอนออก
บุกไททานิกไอเรือไอแคมไททานิก
แคมไททานิกนะครับผม
แคมไททานิกนะครับ
แคมเรือนะครับ ให้ดูเชิงก่อนไง เดี๋ยวดูเชิงก่อนช่างหนู เอา เกียร์หนึ่งนะครับ เอา เฮ้ยมีรอบตัดด้วย เอามีตัด มีรอบตัดนะครับเกียร์สองแพร่ ไปเฮ้ย โอ้ เฮ้ยวิ่งว่ะวิ่ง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 เหมือนจะไม่วิ่งนะครับทีแรก เหมือนจะไม่วิ่ง โอ้อย่างนี้ แคมตัวเมื่อวานดีกว่าหรือเปล่านะครับ ควันท่วมเลย อ่ะดูจานสมคิด อ้าว โอ้เกียร์หนึ่งนี่ <laughs> โอ้ แต่อย่างนี้จะโดนนะเนี่ย สุดเสียงกว่าเมื่อวานนะเมื่อวานนี้รอบตัดนะวันนี้ไม่ตัดเลยนะจากที่ยกปั๊มมานะครับ โอ้ช่างหนู ว่า หมดกันเลยนะครับอย่างนี้แคมไททานิกใช้ไม่ได้เลยนะ อาจจะยกขึ้นเลยหรือเปล่า ไม่ได้นะครับ ไม่ได้แคมไททานิก
กำลังไม่มีเลย
ควันไหลเลยนะครับ
เมื่อวานลอยเลย
ลองจนพังนะอย่างนี้ เฮ้ยพี่ลองจนพังอีกไหม
ลอยจะพังนี้
วันนี้ช่างหนูโดน เอา โอ้ มันมาก น่าจะสะพานหย่อนไปนะเนี่ย เนาะผมว่าน่าจะสายพานหย่อนนะครับ ก็ วันพรุ่งนี้นะว่าจะลงสนามนี่แหละนะมันก็จะแคบหน่อยแต่ว่ามันก็ได้ยาวหน่อยนะครับตรงนี้มันแคบ ก็ถือว่าวิ่งพอได้นะครับ ก็ไม่อยากจะ ให้ยาวไป <laughs> เดี๋ยวกล้องสองไม่ถึงนะครับ สงสัยต้องหัวม่วงกับพี่เอแล้วเนี่ย เป็นอะไร เป็นไร น้ำมันหมด น้ำมันหมดหรือเปล่า ไม่ได้เติมน้ำมันมา เร่งไม่ขึ้น
จบแล้ววันนี้
แคมไททานิก
ไททานิกจบแล้ว
ว่าไง ไททานิก
จบ
ชนตอน้ำแข็ง
มันหมด ไม่ได้ซื้อมาเลย
น้ำมันหมด
ไม่ได้ยำเสื้อกระตนบก่อน
เติมน้ำมันสักครู่นะครับ ใส่หัวเชื้อไปด้วยนะครับอันนี้ B7 โอ้ช่างหนูถึงขนาดเครียดหนักเลยนะครับวันนี้ เนี่ยรถช่างหนูนะครับ โอ้ช่างหนู
เดียวเอง
หน้าดำคำเครียดเลยนะครับ <laughs> วันนี้ไม่ได้นอนอีกแล้วเนี่ยเหลือพรุ่งนี้ไม่ทันแล้วเนี่ยทำไงเนี่ย ต้องใช้แคมเส้นเดิมเหรอ
ได้ต้องใช้เส้นเดิม
ต้องกลับไปใส่แคมเส้นเดิมแล้วก็ ลองมาวิ่งดูนะครับ เอาให้เจ็บตัวน้อยที่สุด
เดี๋ยวมันจะมาพร้อม step ใหม่
อะ สเต็ปใหม่เลยเหรอ
ถ้าวิ่งไม่ทันเขาคราวหน้าจะเจอ step ใหม่อยู่แล้ว
เราลูกร้อย <laughs> ครั้งสนามไอ้สนามหน้าอาจจะเป็นลูกคูโบต้านะครับผม
step ใหม่รออยู่
เฮ้ยไม่ติดอีกทีหนึ่ง เผาหัวนะครับ ผ่อนไม่ได้ผ่อนไม่ได้ <laughs> ผ่อนเดี๋ยวดับ โอ้ฟันแสบหูแสบตานะครับ เฮ้ย ฟันขาวเลยนะ โอ้วิ่งดีนะครับ มาฟังเสียงหน่อย อาจจะวิ่งดีกว่าเมื่อวานนะครับ รอบมาดีกว่าเมื่อวาน แต่ว่าไม่รู้ว่าจะทันพี่เอหรือเปล่านะครับ เอาโดด <laughs> รถโดดคนดีดนะครับ ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน มาแล้วมาแล้ว ล่อนซ้ายล่อนขวา เอา ลองดูกระช่างหนูนะครับว่าจะห่างเยอะขนาดไหนนะ เมื่อวานนี้พี่สันน่าเสียนะครับ วันนี้ ช่างหนูน่าเสีย <laughs> เอาช่างหนูออกก่อนนะครับ <laughs> เอา ช่างหนูออกตัวก่อนนะครับผม โอ้โห อะไรพี่นะ <laughs> ไอ้จี้ตูดก็เล่นอีกโอ้ โอ้ยโอ้สมคิดดิเอาไงนอนี่ จี้ตูดอย่างเดียวเลยนะ <laughs> อันตรายนะครับผม ทีหลังตาวยางห้อยตูดนานะครับ เส้นเมื่อวานนี้วิ่งดีกว่านี้นะสำหรับช่างหนูนะครับวันนี้สงสัย มีเวลาน้อยไปนะครับแต่ว่าก็ทำกันทั้งวันนะ โอ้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  สมคิดไม่ยอมขึ้นก่อนนะครับ ไปแล้วครับปัดกับแม่ โอ้ ไม่ได้นะครับผม เป็นไงอ่ะเป็นยังไงไปถามก็อีกเป็นยังไง โอ้โห หมดกันรถพิสัน โอ้ โอ้พังหมด เออ ออกตัวเราฟรีนะครับ อ้าว โอ้ช่างหนูโอ้เสียหน้าแย่เลยนะอย่างนี้นะ แต่คืนนี้อาจจะต้องมี ทำใหม่หรือเปล่านะครับเพราะว่าพรุ่งนี้แล้วนะครับที่จะต้องเอามาลองกันนะ ไม่ทันแล้วนะครับ
ผมก็กลับไปยกทั้ง3 ศอก
โอ้ โอ้ยกปั๊มได้ผลนะครับดีกว่าเมื่อวานนะเพียงแค่ยกปั๊มนะครับ แล้วจะยกบ้างไหมปั๊มเนี่ย
ยกครับประมาณ3 ศอกอะ
<laughs> สามศอกแหมไม่น่าเชื่อยกปั๊มก็มีผลมาเจ๊เพียพี่เจเอก็จะยกด้วยนะครับ <laughs> อ่ะโอเคเนาะลองกันดูแล้วนะครับรู้เรื่องนะครับ <laughs>
ลองเลยเจ้าของครับพี่
ไม่ลองหรอก
ไม่กล้า
<laughs> ไม่กล้าครับ
เอ้าโอ้โหแล้วทำไมทำให้เด็กทำไม่หาผมตีเมื่อวาน
<laughs> โอเคนะครับผม
ไปได้ก่อนนะครับ
ฮะ
ขับคันไหนเหรอ
จะลองขับวะ โอ้เดี๋ยวดูพี่เจเอขับสักนิด ชมพี่เจเอสักนิดนะครับ ถ้ามันได้ โอ้ ออกตัวไม่เร่งเลยอะ โอ้ โอ้ไปปิดเหมือนกันเนี่ย น็อกน็อก ล่อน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 นะครับ
อาจารย์
ฮะ
คิดหนักนะเนี่ย
คิดหนักอะดิ
เนี่ยขับได้ไหมน่ะ แกโดนมันตีโอ้ยใครไม่ได้แดก้
โอ
โดน
อ่า <laughs>
ยังรู้ลอง
ช่างหนูลอง
ลองหลายๆลองหลายๆแบบลองขับ
ลองหลายๆแบบ ขานะขากินขุบ
โอ้
โอ้
โดนแล้วสั้น
3 นิ้วไม่พออีกแล้วไง
3 นิ้วไม่ถึงครับ
ตับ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 ไปแล้ว
เอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไรเอาออกได้ก่อน
นี่ โอ้วันนี้วิ่งปี๊ดเลยนะ นี่ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย หลุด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  หมุนเล่นซะแล้ว มาแล้ว อ้าว อัดเต็มปอกนะครับ โอ้ไหล <laughs> โอเค
ฮะ เฮ้ยไปยัน
<laughs> หัวม่วงหัวม่วงไม่ใช่หัวแดง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะทำให้คุณกลับไปนอนละเมอกันอีก
<laughs> นี่นะครับพี่ <laughs> เดี๋ยวได้เจอกันหัวม่วงนะครับ
เดี๋ยวได้เห็นพรุ่งนี้
<laughs> อยู่ใกล้ๆนะครับหัวม่วงอยู่แค่ตรงนี้นะนี่นะ
อยากเห็นไหมล่ะ
เตรียมตัวยกหัวออกก็เหรอ เตรียมตัวยกหัวออกแล้ว
โค้งน้ำหนักให้เรา
<laughs> โอเคนะครับผม สำหรับวิดีโอชุดนี้จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ